เวลามันขึ้นใบยอด แตกยอดออกมานะจ้ะ จากใต้ดิน กวางมันมักมากินจ้ะ เพราะว่าบริเวณที่สาวบ้านดุงอยู่นี่จ้ะ กวางหลายจ้ะ กวางหลาย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวบ้านดุง ในตอนเช้าจ้า มื้อนี้สาวบ้านดุงสิพามาปลูกดอกไม้จ้า ดอกทิวลิปจ้า นี่จ้า สาวบ้านดุงไปซื้อหัวมา ซื้อมาสองถุงจ้า ซื้อมาสองถุง เป็นหัวคือจั่งหัวหอมเด้อจ้า เดี๋ยวสาวบ้านดุงสิแกะให้เบิ่ง สาวบ้านดุงลองมาเฮ็ด ลองมาปลูกดอกไม้จ้า นี่จ้า หัวนี้น้อย ซื้อมาลองปลูกเบิ่งจ้า ว่ามันสิรอดบ่ ปลูกตอนเช้าจ้า เขาให้ปลูกช่วงเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกาจ้า แล้วก็ <coughs> กันยา นี่จ้ะ กันยาถึงพฤศจิกา แล้วก็มันก็สิขึ้นมาช่วงเดือนเมษาพฤษภาจ้ะ ขึ้นมา ว่ามันสิรอดบ่จ้ะ ซองหนึ่งมีอยู่ 10 หัวจ้ะ สาวบ้านดุงไปซื้อมามื้อวานมื้อก่อนนี่จ้ะ มาจ้า มาปลูกนำกัน นี่จ้า มื้อวานมื้อก่อนสาวบ้านดุงขุดหม่องปลูกดอกไม้จ้า หม่องปลูกดอกไม้ นี่จ้า ขุดทั้งเอาหินอิหยังออกจ้า กะหลังบ้านของสาวบ้านดุงจ้า พยายามสิปลูกดอกไม้ช่วงนี้ให้หมดจ้า มันสิขึ้นมาแนวใด ถ้าเบิ่งเด้อจ้า <laughs> ตื่นเต้นจ้า หลังบ้าน อันนี้กะที่ช่วงนี้สาวบ้านดุงบ่ฮู้ว่า ยังบ่มีแผนสิเฮ็ดหยังจ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ มาทดลองช่วงนี้ก่อนจ้ะ ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ นี่จ้ะ เขาให้ปลูกลึก 10 เซนติเมตร แล้วก็ห่างกัน 10 เซนติเมตรจ้ะ สาวบ้านดุงกะสิกะเอาจ้ะ ถุงหนึ่งสิมีหนึ่งหัว สอง สาม สี่ ห้า หก หกหัว เจ็ด แปด เก้า 10 จ้ะ อีกถุงหนึ่งจ้ะ ยังบ่ทันได้แกะ สาวบ้านดุงสิใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สาวบ้านดุงสิเอาประมาณแค่นี้ จ้ะ <laughs> ย้านตะกวางมากินจ้ะ เดี๋ยวสิหาอิหยังมาห้อมอยู่จ้ะ ถ้ามันรอด กบไว้จ้ะ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นดอกแล้วเราค่อยบำรุงใหม่จ้ะ อันนี้ โพด รากใหม่จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะฝั่งหนึ่ง หม้องนี้เหลืออีกฝั่งหนึ่งจ้ะ แต่ถ้ามันขึ้นแล้ว ปีหน้า ถ้ามันห่างสาวบ้านดุงสิซื้อมาแซมใหม่อีกจ้ะ จ้ะ เหลืออีกถุงหนึ่ง ดอกมันงามอยู่จ้ะ มีหลายอยู่จ้ะ หลายพันธุ์ หลายดอกไม้ แต่ว่าสาวบ้านดุงสิลองปลูกเบิ่งจ้ะ ว่ามันสิขึ้นมางามบ่ ถ้ามันได้ผล ปีหน้าสาวบ้านดุงก็สิปลูกเพิ่มจ้ะ